คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ อายุ สี่สิบ แล้วนะ ไม่ได้ทำงานต่อ แล้วก็ไม่ได้ส่งประกันสังคม ม.39 ต่อด้วย ทำไมไม่คืนเขาบ้างนะ นะครับ ไปดูคำถามจากผู้ชมกันนะครับ ออกแนวบ่นนิดนึงนะครับ คนที่ออกจากงานมาแล้วไม่ได้ทำงาน เพราะอายุ สี่สิบ กว่า แล้วก็ไม่ได้ต่อ ม.39 ทำไมไม่คืนเขาบ้าง จะรออย่างเดียวคืออายุ ห้าสิบห้า เพื่อเอาเงินของเขาไปลงทุน แล้วเขาจะแดกอะไร <laughs> โทษทีครับ เขาจะแกรกอะไรนะ เพราะถ้าเจ็บป่วยก็ต้องจ่ายเอง พูดถึงคนที่ส่งครบกำหนดแล้วนะ มีคำตอบไหมครับ หรือจะเสียผลประโยชน์นะ อันนี้เป็นคำถามมา ในส่วนประกันสังคมนะครับ ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า นะครับ มีมติเห็นชอบในในหลักการร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ที่จะมีการเสนอออกมาแล้วนะครับ มีมติเห็นชอบซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นประโยชน์นะครับ กับผู้ประกันตนของเรา นั่นก็คือสิทธิ์ สาม สิทธิ์ได้แก่ สาม ขอนะครับ ซึ่งพิจารณาแล้วแล้วก็ผ่านความเห็นชอบ หนึ่ง ขอเลือกบำเหน็จหรือบำนาญ คนที่ส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน อีกไม่ช้าไม่นานเมื่อร่างพรบออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ และประกาศใช้ คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณอยากได้เป็นบำเหน็จ หรืออยากได้เป็นเงินก้อน แม้คุณจะส่งตามเงื่อนไขของบำนาญมาแล้วนะครับ คุณก็จะสามารถขอเลือกได้นั่นเอง สอง ขอกู้ สามารถกู้เงินจากตัวประกันสังคมเนี่ยแหละนะครับ ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำกว่ากู้นอกระบบนะ เป็นเหมือนกับกู้ยืมเงินตัวของคุณเองมานะ แต่เงินของคุณอาจจะไม่หายไปไหนนะครับ สาม ขอคืนเงินสมทบบางส่วนหรือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือดึงเงินบางส่วนมาใช้นะครับ มาใช้ประโยชน์ก่อน และยังมีเรื่องอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเติมเงินสงเคราะห์เพื่อการหยุดงาน เพื่อการคลอดบุตรจากเดิม เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วัน หรือเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมจ่ายเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับความคุ้มครองต่อไปอีก หก เดือนนับแต่วันที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนอย่างเงี้ยนะครับ สิทธิประโยชน์อื่นๆก็จะเพิ่มเติมรายละเอียด แต่หลักการเนี่ยหลักหลักๆสามขอเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่หลายท่านให้ความสนใจ ซึ่งตอนนี้นะครับมีมีเรียกว่าครม.เห็นชอบแล้วนะครับ ผ่านหลักการก็จะต้องส่งไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ เพื่อทำรายละเอียดนะ ซึ่งจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องคอยติดตามข่าวสารกันดูนะ คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าประกันสังคมเนี่ย ที่ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อในการ เก็บ สะสมนะครับเงินในระหว่างที่ผู้ประกันตนทุกคนทำงานอยู่นะ เก็บสะสมเงินไว้ทำไมนะครับไว้ใช้จ่ายในตอนที่เราอายุเยอะแล้ว อายุมากแล้วนะครับเพื่อเป็นหลักประกันของชีวิตของแต่ละท่านเองนั่นเองนั่นคือหลักการของประกันสังคมที่ออกมาเพราะฉะนั้นการที่เขากำหนดอายุห้าสิบห้าจึงสามารถที่จะดึงเงินประกันสังคมออกมาใช้จ่ายได้หรือกลายเป็นบำนาญได้หรือเขาให้ในช่วงอายุห้าสิบห้านั้นก็เพื่อเป็นการดูแลเราในยามเกษียณนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เงินที่ ดึงออกมาได้เลยหรือเงินที่ผลัดเปลี่ยนดึงออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนหลักประกันสังคมคือ ดูแลเรายามเราแก่ชรายามเราไม่อาจที่จะ ทำงานได้นะครับเหมือนเหมือน เหมือนคนเหมือนคนหนุ่มสาวอะ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราแก่แล้วเราไม่มีงานแล้วแต่มันต้องใช้เงินชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าด้วยเงิน ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าด้วยการจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารกินเพราะนั้นไอ้เงินประกันสังคมเงินบำนาญเหล่านี้แหละที่เราเคยส่งไว้ยามหนุ่มสาวมันจะถูกกลับมาให้คุณ นะครับ ในตอนที่คุณอายุมากแล้ว นะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมประกันสังคม นะจึงมีการกำหนดบำเหน็จบำนาญและต้องได้รับนะครับเมื่ออายุครบห้าสิบห้าปีนะครับและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน เพราะเขารู้ดีว่าเมื่อคุณอายุห้าสิบห้าปี มันเป็นช่วงเวลาที่หลายท่านไม่ได้ทำงานแล้ว นะครับ ที่ทำงานหลายคนเขาก็ให้เกษียณในช่วงเวลานั้น เพราะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณไม่ได้ทำงานแต่คุณยังต้องมีชีวิตต่ออยู่นะครับคุณยังต้องกินต้องใช้ เงินตัวนี้แหละมันจะช่วยคุณได้ในช่วงเวลานั้นแม้จะไม่ใช่เงินที่มากมายอะไรนะครับ เพราะนั้นจึงเป็นเหตุผลของเขานั่นเองนะอาจจะพูดวนไปวนมาเล็กน้อยนะครับ นะเพราะนั้นแต่ ด้วยสามขอเนี่ย ที่ เขาผ่านความเห็นชอบแล้วนะอนาคตเนี่ยมันออกมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่หรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมแบบไหนนะครับแต่สามขอนี้มันจะช่วยทำให้เรา นะครับ ตอบโจทย์คนที่ต้องการ ขอคืนเงินบางส่วนนะครับจากประกันสังคมออกมาเพื่อใช้จ่ายเพื่อใช้ ในจังหวะชีวิตหนึ่ง ที่เราอาจจะเอาเงินนี้ไปลงทุนอย่างอื่นมันเป็นเงินของเราแหละนะครับ เราก็ขอคืนมาเพื่อเอาเงินก้อนเนี้ย ไปใช้อย่างอื่น แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกันในสามข้อนี้ เพราะว่ามันเพราะว่าคนเราเนี่ยควรมีอิสระในการเลือก นะครับ ในการเลือกว่า จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ นะครับแล้วก็บางจังหวะชีวิต อยากจะทำธุรกิจนะครับการขอกู้ในดอกเบี้ยต่ำโดยขอกู้ ไม่เกินวงเงินหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเงื่อนไขออกมามันก็จะดีสำหรับเราไม่ เพราะว่าบางท่านเนี่ย ออกจากงานแล้วอะ statement หรือแม้กระทั่งเครดิตต่างๆมันไม่มีเพียงพอที่จะไปกู้ธนาคาร แห่งอื่นๆธนาคารเอกชนหรือธนาคารของรัฐ นะครับแต่ถ้าเกิดประกันสังคมเขารู้แล้วเนี่ยว่าคุณเก็บสะสมเงินมาประมาณไหนนะครับขอกู้ ดึงมาใช้จ่ายก็จะช่วย นะครับได้เหมือนกันหรือขอคืนบางส่วนนะครับดึงเงินสมทบมาขอคืนเพื่อมาใช้จ่ายในยามจังหวะชีวิตนะครับตกต่ำในยามที่เรา มาไม่มีจะกิน นะขอคืนบางส่วนสิมันก็คือเงินของเรานั่นแหละ นะครับแต่ที่เขาไม่ให้หมดเลยอ่ะ พอเขาต้องกักเงินเอาไว้ยามคุณแก่ชรา ยามคุณแก่ชราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นอ่ะคุณจะรวยหรือคุณจะไม่ไม่มีเลยหรือคุณจะไม่ไหวเลย แต่แต่ประกันสังคมมีเงินก้อนเหล่านี้ไว้ให้คุณในยามที่คุณแก่ชราไว้แล้วเพราะนั้นเขาจึงไม่ให้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะ การขอคืนทั้งหมดเลยมันอาจจะ มันอาจจะไม่ใช่นโยบายที่ประกันสังคมวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ประกันสังคมมัน ประกันอะประกันประกันเราอะว่าชีวิตเราอย่างน้อยๆช่วงบั้นปลาย มันคงไม่แย่ไปกว่านี้นะครับมันมันเป็นหลักประกันว่าเราคงไม่แย่ไปกว่านี้อย่างน้อยก็มีอะไรมีเงินมีอะไรบ้างแม้จะไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้เพราะนั้น อย่า อย่าไปไอ้นี่เลยนะครับอย่าไปมองว่า อย่าไปมองว่า ส่งไปไม่มีประโยชน์อะไรนะครับหรืออย่าไปอย่าไป คิดว่า คุณเสียผลประโยชน์นะครับ เพราะว่าในตอนบั้นปลายคุณได้ประโยชน์จากประกันสังคมแน่นอนนะครับ นะลองลองดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ทุกคลิปวิดีโอเลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามนะครับให้ทุกๆท่านเอง ทุกท่านจะได้เข้าใจนะเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม